Je crois que c'est pas.
Non, je dis attends, parce que là, tout à l'heure, c'est euh, ils sont euh,
Ils sont quoi?
coupés.
Ah. Ok. C'est bien.
ทั้งนี้บ่จ้าทั้งนี้ประมาณบ่ายสามกว่าๆกำลังแดดแหละบ่ายสามกว่าๆก็สิกำลังแดดกำลังดี ฝนตกบ่อยู่เมืองไทยมื้อนี้ต่อยอยู่ไสนี่อยู่อั่นอยู่ปากช่องหรืออยู่บ้านงิ้ว มันหลุดหนึ่งหันนี่ก็เลยต่อใหม่ เดี๋ยวท่าเบิ่งว่าจะ อ้ออยู่ปากช่องเนาะ ปากช่องคือสิบ่มีคนติดโรคหลายดอกเนาะเบิ่งทรงว่า <laughs> อุ๊ยอ้วนตั่วน้ำหนักขึ้น จั่งว่าสิได้หลบไปเฮ็ดงานวันวันที่สิบเอ็ดวันที่เจ็ดนี่ก็เลยแบบว่า ลองใส่กางเกงเบิ่งว่าใส่ได้บ่โอ้ยสวัสดีค่ะน้องไอซ์เป็นยังไงบ้างวันนี้ ไม่มีอะไรทำไง พี่ก็เลยลองไลฟ์ดูซิ อวดผักเหรอคะ อันนี้เป็นของเพื่อนบ้าน ก็ดูก่อนของคุณลุง ตอนนี้ก็ผู้ชายกำลังเปลี่ยนกระถางให้กับ ให้กับต้นสตรอเบอรี่ของเรา สตรอเบอรี่ก็จะมีปลูก เอ่อ มันฝรั่งค่ะ น้องนอนอืด <laughs> พี่ก็พอกันแหละ พี่ก็ออกมาเดินเล่นบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีปีนี้เราอาจจะมีองุ่นให้กินหนูนี่ไงกำลังออกลูกองุ่นเนี่ยกำลังเริ่ม ทีรักเอ่อไอเอเตเฟคุคุ
Ah, oui.
มีองุ่นนี่ไงสตรอเบอรี่ก็เริ่มออกลูกแล้วจ้ะหนู เก็บง่ายๆ อยู่ประเทศฝรั่งเศสจ้าเพื่อนต้อย มีข้าวโพดจ้าน้องไอซ์นี่ไงข้าวโพดเป็นแถบยาวเลย คิดปลูกข้าวโพดเกือบหกสิบต้นน่ะ เอาสิ วันเกิดพี่หน้าร้อนนี้ถ้าโลกยังหายไปแล้วก็อาจจะมีนี่แหละข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดย่างนี่แหละ จี่ข้าวโพด ไม่มียังไม่ได้ลงอะไรเยอะเลย ก็มีเท่านี้แหละ มีตอนนี้มีข้าวโพด มีแครอท แล้วก็มีอะไรอีกวะ ไอหัวสีชมพูเล็กๆอ่ะ โอ้ยแดดร้อนมาก เพื่อนบ้านพี่ขยันกว่าไหม คุณลุงน่ะ เห็นไหมตัดหญ้าตั้งแต่บ่ายโมงแล้ว วนไป ก็ต้องขยันแดดร้อน ไปละ บ๊ายบาย ใช่ใช่แก้เหงา แก้นี่ไป รอเวลา เมื่อกี้พี่ก็ไปดูซีรีส์ ดูก็เริ่มเบื่อแล้วไง ก็เลยแบบว่า เออ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเพื่อนโอ เพื่อนหน่องนะจ๊ะ ทักทายกันได้นะทั้งสองคน จ้า บ๊ายบายจ้า มาและบอกพี่วี่แม้จะของมันบ่มีไลฟ์สดได้ละน้อง เดี๋ยวสิไปตามเก็บอันที่หลังจาก YouTube ดอกเธอ พี่วี่ก็ได้ ฉันก็ถ่ายอยู่ มื้อนี้ดราม่าบ่ค่อยอันนี้ปานใดดอกมั้ง แต่ว่าก็สิไปตามเก็บ YouTube ใน YouTube อยู่ De quoi? Ça?
Les fraises qui étaient enterrées.
Oui. <laughs> Il est mis dedans,
Ouais.
dans le terre.
Ok.
จ้ะ โอเค โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย จ้า บ๊ายบายนะจ๊ะ เอ้า เอาเหรอ ถ้างั้นก็ยังอยู่ ถ้างั้น <laughs> ก็ยังมีเพื่อนมาดูมาให้หายคิดถึงอยู่เนาะ ก็คิดถึงทุกคน สบายดีใช่ไหมคะเพื่อนโอ กิจการเป็นยังไงบ้าง บินมาเลยค่ะ คิดถึงกับบินมาค่ะ บินมาหาทิพวรรณหน่อย ทิพวรรณก็คิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าก็ไม่รู้ ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วว่าจะได้กลับเดือนเมื่อกี้ ฉันก็นัดเธอแล้วไง ว่าจะได้กลับ แต่สรุปก็คือเขาก็ยกเลิกตั๋วไปเพราะโดนพิษโควิดสิบเก้า เธอ อุ้ยตายแล้ว <laughs> ทำไมพี่วิเชียรมาทักน้องว่าน้องอ้วนอย่างนี้ไม่ได้นะคะ <laughs> คิดฮอดเหมือนกันค่ะ จะมาบอกว่า อ้วนอ้วน ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ กินดีอยู่ดีมากค่ะพี่ โดยเฉพาะช่วงโควิดนะคะ อยู่บ้านมาสองเดือนแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่อ้วนให้มันรู้ไป กินแล้วก็นอน ตายเธอ เธอก็มาทักฉันว่าฉันหน้าเต็มเหมือนกันเหรอน้อง ที่นี่ประมาณ Bonjour coucou Thomas Ça va เอ่อ ประมาณบ่ายสามโมงกว่าจะสี่โมงแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆชมเอ่อ คนที่มาใหม่แล้วจ้าสิพาสิให้ชมเอ่อ ต้นเชอรี่จ้า เชอรี่ที่บ้านที่พรมีอยู่หนึ่งต้นจ้ะ นี่เป็นเชอรี่ มีต้นเดียวนี่แหละ ออกลูกแล้วนี่ไง เขียวๆคริสโตเฟอร์กำลังปลูกสตรอเบอรี่จ้ะหนู นี่ไง น้องแมน นางเปลี่ยน Oui ça va Merci. On va reprendre le travail alors Thomas? Il y a Thomas. Mon voisin me traduit. <laughs> จ้า c'est bien. จะกินเลยส่งมามันบ่ทันได้สุกเธอ นี่ไงครับน้องแมนกำลังไอ้นี่เลย เปลี่ยนกระถางต้นสตรอเบอรี่เนี่ยปลูกตามอย่างเงี้ย ลดพื้นที่เวลาเก็บลูกมันจะได้เก็บง่ายๆ โอ้ย คือสิส่งได้ละเพื่อน ไปซื้อกินเท่าก่อนเมืองไทยดีกว่า มันสิแซ่บส่ำของญี่ปุ่นอยู่บ่ล่ะ กินบ่ทันนกดอก มันออกแป๊บเดียว มาช่วย